Get ready for vacation.
Yes.
Been looking for it.
You want to go?
<laughs> Yeah, why not? Get tired of it. Get tired of the rain.
Ooh.
ตอนนี้ผมกับเคนกำลังเตรียมของนะครับแพ็คที่จะไป Jordan Valley นะครับ Howdy สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้กับ EP นี้ที่โจจะพาเพื่อนๆ ไปที่งานBig Loop Rodeo นะครับผมที่ Jordan Valley Eastern Oregon นะครับ ก็เป็นงานเขาเรียกว่า Ranch Rodeo หรือ Traditional Rodeo ที่มีมาเป็นเวลากว่า 100 ปีแล้วนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่แบบแฟนซีอย่างที่ปัจจุบันมีอย่างที่โจไปมาในงานอย่าง Clovis Rodeo หรือว่า St. Paul Rodeo Stampede Rodeo อย่างเงี้ยคือมันก็จะเป็นแบบตามยุคตามสมัยที่จัดกันในพวกช่วงซัมเมอร์แต่ว่าอย่าง Big Loop Rodeo เนี่ยมันมีมาเป็นเวลานานแล้วก็ดังมากๆนะครับที่นี่ แต่ว่าเวลาที่ไปเนี่ยคือจะพิเศษมากๆ โดยการที่ต้องไปตั้งแคมป์แล้วก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ แต่โจจะพยายามอัดวิดีโอ จะพยายามเก็บภาพมาให้ได้เยอะให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งว่าเห็นไหมครับว่าเราจะต้องเตรียมของเตรียมเต็นท์เตรียมเพื่อไปแคมปิ้งที่นั่นนะครับ บรรยากาศน่าจะดีน่าจะสนุกมากๆนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ Coffee cup เคนผมกับเคนก็มาดูของนะครับที่จะเตรียมไปแคมปิ้งนะครับ What is this, Ken?
Flare gun. Like if you're,
You need help
yeah, if you need help.
when emergency or something?
Yeah. See, that stuff will all fit. That stuff I'll put in those camp boxes.
Already. And what is this one?
What's what?
This one.
That's your cook stove. Make a packer out of you yet.
The next day.
You have to take that too?
Maybe.
What for?
Protection.
ป้องกันตัวนะครับ เคนบอกว่าจะเอาปืนไปด้วยนะครับ นี่ก็มาแพ็คกระเป๋ากันอยู่นะครับ เช้าแล้ว นี่ก็แพ็คกระเป๋าที่กระเป๋า Tucker, you going with us? No, you're not going with us, okay? You stay with Grandma and Pa, okay? Seems like you're ready.
Ready, ready, ready.
Oh, what is this? Oh, it's a noodle? Is it all of your noodle?
Yeah.
Oh, cowboy eat noodle too?
No.
เออแซวเคนนะครับว่าเคนกินกับมาม่าหรือเปล่า เช้าแล้วก็แพ็คกระเป๋าเตรียมตัวนะครับ อันนี้ก็นี่โจกำลังเตรียมของอยู่ เดินทาง let's go สวัสดีกับเช้าวันใหม่นะครับ วันนี้ผมกับเคนก็ไปตื่นเมื่อกี้แพ็คของเสร็จก็เตรียมของที่เหลือนะครับ น่าจะเตรียมตัวให้พร้อมกับการเดินทางของเช้าวันนี้ เดินทาง 6 ชั่วโมง 6 hour to go to where is that?
George or French Glen.
French Glen French Glen 6 ชั่วโมงแล้วก็จะไปพักที่ไอ้ French Glen เนี่ยก่อนคืนหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางต่ออีก 2 ชั่วโมงไปที่ Jordan Valley ก็คือ Big Loop Rodeo. What time's the rodeo?
Oh, I don't know.
You don't even know the schedule?
Not really.
เคนไม่รู้อะไรเลยครับ มาท่าน่าจะรู้ครับ แต่ว่า <laughs> hair, your dog hair everywhere ก็เลยว่าเตรียมตัวกันเดี๋ยวหมาน่าจะไปฝากบ้านปู่กับย่าไว้นะครับ ทั้งแอนนี่แล้วก็ทักเกอร์เดี๋ยวไปฝากที่บ้านปู่กับย่า แล้วก็เดี๋ยวคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะมีกิจกรรมหรือเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับฝากติดตามนะครับ ไป นี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แพ็คของเกือบทั้งหมดแล้วครับ แล้วก็
Be all right.
นี่เก็บ We alright?
Yeah.
นี่กระเป๋าก็ใส่ไปใน tool box นะครับ
Hey, what? This one. Try that.
ตอนนี้ก็ออกเดินทางมาแล้วนะครับ แล้วก็เคนบอก <laughs> You better be nice
Get off the damn phone.
<laughs> แล้วก็บอกว่าเตรียมเดินทางนะครับ โอเค แพ็คของเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้กำลังเอาหมาไปส่ง เอาแอนนี่กับทักเกอร์ไปส่งที่บ้านปู่กับย่านะครับ <laughs> Okay. Yeah. Look a lot more like Asian.
Be nice. See that?
Take a picture of him, Joe.
She
They do help.
It would serve him right. Don't those help you?
Ah,
Cool.
like a MIB.
What's that?
MIB movie.
Oh, Men in Black?
Yeah, Men in Black. ระยะทางการเดินทางเนี่ยก็ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับใช้เวลา 6 ชั่วโมงไปถึงเนี่ยเราต้องผ่านเราอยู่ที่สเตตันหรือเซเลมเนี่ยขับผ่านดีทรอยต์ and what's it upstairs?
Where?
Where we used to stop upstairs?
Oh, up at the what, Santiam Junction?
Oh, Santiam Junction.
Santiam Pass.
Okay, Santiam Pass. จะเรียงอย่างนี้นะครับ Stayton Detroit Santiam Pass และอันนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ Sister เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ Sister เนี่ยเป็นเมืองคาวบอยเก่ามากมีมานานมากๆแล้วครับ โจอาจจะไม่ชัวร์ข้อมูลว่ากี่ปี แต่ว่าเป็นเมืองเก่าเมืองหนึ่งเป็นเมืองคาวบอยเล็ก ๆ ที่อยู่บนเขานะครับ ขับห่างมาน่าจะเกือบ 2 ชั่วโมงจากที่โจอยู่ แต่โจจะถ่ายบรรยากาศให้ดูคือน่ารักมากนะครับ เดี๋ยวโจให้ดูนะครับ Tell them information about Sister. Mid Oregon. Cool. อันนี้ Sister นะครับ ที่เมือง Sister อันนี้ก็มาอยู่ที่เมือง Sister นะครับ แล้วก็แวะซื้อไอติมให้มาท่านิดนึงนะครับลมแรงมากครับ Oops. อ่าฮะตอนนี้เราแวะพักครึ่งทางนะครับที่เมือง Sister นะครับ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ แวะซื้อของกินพักครึ่งทางไม่ใช่ครึ่งครับยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเดินทางมาได้แค่ 2 ชั่วโมงเองนะครับ แต่โจจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เป็นเมืองคาวบอยแบบน่ารักมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ อันนี้หลังร้านนะครับเพื่อนๆคุณอาจจะยังไม่เคยเห็นต้นสนที่มันอันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่มันออกเป็นดอกสนแบบนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ โอ้เต็มเลย จริง ๆ แล้วโจจะบอกว่าเห็นแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยครับคืออากาศมันต่ำกว่า 10 องศานะครับคือมันหนาวมากนะครับคนที่นี่ต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตคือยันตอนเนี้ยขนาดเป็นพฤษภาเป็นเมเนี่ยจริง ๆ แล้วมันควรจะเริ่มเข้าหน้าร้อน แต่ว่านี่มันยังเย็นอยู่เลยครับก็เลยแปลกๆอยู่นะปีนี้ทั้งฝนทั้งฝนอย่างช่วงที่โจอยู่ที่สเตตันมันก็มีแต่ฝนใช่ไหมครับแต่ทางฝั่งเนี้ย Eastern Oregon เนี่ยทางฝั่งตะวันออกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีความแห้งมากกว่านะครับเลยรู้สึกทางนี้แห้งๆถ้าสังเกตดูบรรยากาศแทบเหมือนไม่มีฝนตกเลยนะครับ มาถึงอีกเมืองหนึ่งนะครับ อันนี้คือเมืองเบน จะดูเป็นเมืองโล่งๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรก็เป็นอีก part หนึ่งของโอเรกอน เมื่อกี้ผ่านซิสเตอร์แล้วก็มาเป็นเมืองเบนนะครับ
Oh, I don't
And you know what? Actually, you better realize that I'm a tourist.
Oh, that's and an Asian one at that.
เคนบอกผมเหมือนนักท่องเที่ยวเลยครับ รู้สึกเหมือนว่าต้องไปอีกไกลเลยครับเนี่ย ถ้ามองดูดีๆนะครับ โจให้ดูนะ ถนนคือไปอีกไกลมากนะครับเพื่อนๆ แล้วถนนก็เป็นชั่วโมงนี่ขับอย่างนี้มาจะเป็นชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห ดูไอความร้อน ไอความร้อน ไม่มีอะไรเลยโล่งเตียน โอ้ โอ้ โอ้โห เหมือนจะหมอกลงนะครับเพื่อนๆ
Really?
เดินทางกันมา 3-4 ชั่วโมงแล้วครับ 4 ชั่วโมง มี rest area นะครับ
This is new, isn't it?
พักเข้าห้องน้ำ
Kind of looks. I think they had a little one here.
I was thinking they had a little outhouse or something here.
I think that
ในเมืองนอกจะมี rest area อย่างนี้นะครับ เป็นจุดพื้นที่เป็นจุดพักรถนะครับ
Yeah.
ให้คนได้เข้าห้องน้ำ
I thought you were just going to pee alongside the road.
No, I was looking for pants.
เข้าห้องน้ำแป๊บ ตอนที่โจอยู่ตรงนี้แวะเข้าห้องน้ำนะครับ ที่แรกโจเห็นไกลๆโจนึกว่าฝนนะครับ อากาศประมาณ 10 องศา The snow
Yeah.
cold. มันเย็นมากครับตอนนี้ Cold.
Oh, I know. The door was cracked open, so the wind was just blowing through it and
Snow. Oh.
Guess what?
snowing what?
ได้มาถึงที่พักแล้วนะครับ Fresh Glen แต่ไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนนะ Which one, Ken?
Straight ahead, what I understand.
Okay.
Yeah, nice little cabin.
Yeah.
Staying in a log house, Joe.
อ่าฮะ บ้านหลังนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ที่พักที่จะห่างจากBig Loop Rodeo อีก 2 ชั่วโมงวันนี้พักที่บ้านหลังนี้นะครับ ที่ Fresh Grant Oops เดี๋ยวโจพาไปดูนะครับ Got it? Yeah. Already. เดี๋ยวพาเข้าไปดูบ้านนะครับ
See this kind of wood? I love it.
อ่าฮะ
This, you see this,
Ooh.
Joe?
Is it wood?
Yeah, it's like a wormwood, but it's from over here.
Oh, it's warm in here.
Yeah, we come back here every night.
Shut the door. Yeah, the heck with camping.
Ooh, look at his balcony, Joe.
Check it out.
Come here, look.
Ah.
Club bathtub. I can take a bath. <laughs> I've wanted a bath for so long.
My bedroom.
นี่ห้องน้ำนะครับ
There's one bedroom.
อืม
Oh, it's nice and warm up here.
โอ้ yeah บ้านบรรยากาศดีมาก อย่างกับหนังคาวบอยโจพาขึ้นไปดูนะครับ ขึ้นบันไดไปก่อนนะครับ โอ้ cool โอ้
Here,
อ่ะ
see, here's a red fox.
No ghost.
No what?
<laughs> No ghost. Cool.
Yeah, it's nice.
ก็ครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังขนของเข้าบ้านก่อนนะครับ ก็จะได้เตรียมตัวนี่มันก็ทุ่มจะ2ทุ่มแล้วนี่แดดยังไม่ตกเลยนะครับ แล้วก็จะได้พักผ่อนให้เต็มที่เตรียมพร้อมกับงานโรดิโอวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวขนของเข้าบ้านก่อนครับ
I won't fucking talk to you. How's that?
Is that on record? <laughs> Say that? Peace and quiet. Okay, that's what we be looking for. Peace and quiet. <laughs> You're bad.
You are.
Look, she's bad the drunk.
I'm just gonna take some.
Look, take a picture. Take a picture.
I'm on vacation too.
เดี๋ยวโจนอนบนนี้นะครับ
What?
เคนกับมาท่านอนข้างล่าง เดี๋ยวโจให้ดูนะนี่เคนกับมาท่านอนข้างล่างนะครับ นอนห้องข้างล่าง เดี๋ยวโจนอนห้องข้างบน มีเวลาได้เขียนโปรเจกต์นะครับ ได้เขียนงานนะ แล้วก็โจนอนตรงนี้ โอเค เปิดไฟเปิดไฟอาหารที่เปิดไฟ ไม่รู้ว่า ฮะโอเค บรรยากาศดีมากนะครับ ดีมากๆ Oops โอเค โอเคครับ ก็วันนี้ที่ได้เดินทางมาทั้งหมดน่าจะประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ รวมพักกินข้าวเข้าห้องน้ำห้องท่าหรือว่าเติมน้ำมันไปด้วยระยะเวลาก็กินไป 1 วันเต็มๆนะครับ จากที่เดินทางจาก Stayton West มาทาง East ก็คือมาทางฝั่งที่จะไปเนวาดาได้นะครับ ทางเส้นนี้ โดยขับผ่านถนนหลายเส้นมากๆนะครับ ก็เราผ่านมา Stayton Detroit Sister Bend แล้วก็ Berne แล้วรู้สึกว่าก่อนจะ Detroit เดี๋ยวนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็น Stayton Detroit Santiam แล้วก็ Sister แล้วถึงจะเป็น Bend แล้วก็มาเป็น Berne แล้วก็ถึงเป็นที่นี่นะครับ โจจำชื่อไม่ได้แล้วโจลืมอีกแล้วที่นี่ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้โจจะมาบอกอีกทีนี่ลืมจริงๆ เพราะว่ามันมีหลายเมืองมาก เวลามาอย่างเงี้ยมันต้องค่อนข้างจะไหนจะเก็บภาพบรรยากาศไหนจะช่วยเขาย้ายของขนของแล้วเดี๋ยวโจจำป้ายจำทางไม่หมดเลยครับ ทั้งไม่ได้จดด้วย คิดว่าน่าจะพยายามใส่รายละเอียดผ่านไปทางคลิปแต่ให้คุณปอนกับคนจัดการให้อีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่พักบ้าน cabin มาอยู่ใน cabin นี้ที่ของสกอตนะครับ สกอตเนี่ยเป็นคนที่เคนกับผมไปทำรั้วให้เขาก็เลย มีบ้านพักตากอากาศอยู่ที่เมืองนี้เขาเลยให้มาพักที่นี่ได้ฟรีนะครับ2-3วันในระยะเวลาที่เรามาดูโรดิโอแต่พรุ่งนี้เราจะไปตั้งแคมป์กันที่ Jordan Valley หรือ Big Group Rodeo ที่นู่นนะครับ วันนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งทานข้าวเรียบร้อย อาบน้ำเรียบร้อยก็มาอยู่ในห้องแล้วครับ ก็เหนื่อยพอสมควรนี่โจยังมีเวลามานั่งเขียนโปรเจกต์ต่อ นี่ครับเพื่อนๆ ก็พอสมควรครับ เหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็อยากให้ติดตามนะครับว่ากิจกรรมวันพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างโจคาดว่ามันน่าจะต้องสนุกแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกตา ที่เราน่าจะยังไม่เคยเห็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้โจต้องไปเข้านอนก่อนแล้วมันดึกและ4 ทุ่มแล้วครับพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้า เพราะว่ามีbreakfast ตอนเช้านะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ Good night.